ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือได้มาจากเอ่อเว็บไซต์หนึ่งอะนะคะ ที่เป็นเว็บไซต์ที่คนต่างประเทศเขาเขียน เป็นเหมือน article ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย แล้วเราก็แปลมาอีกทีนึงตามนั้นตรงตามนั้นเลย แล้วก็ พอเราอ่านแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ ทุกคนผู้หญิงอะเราก็ตกใจ ทุกคนต้องตกใจแหละอ่านแล้วเราตกใจอยู่ๆแบบมาโดนอุ้มตอนกลางวันแสกๆอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยโพสต์เพื่อที่จะเตือนให้ประชาชนทุกคนเนี่ยระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเป็นเด็กคนแก่อะไรก็แล้วแต่ค่ะ
อ่ะซึ่งปกติเว็บไซต์นั้นมีความน่าเชื่อถืออะไรถึงขั้นนี้อยู่แล้ว
เห็นบอกว่าทางชา
อืม ก็มันเป็นเหมือนเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนพี่ๆทุกคนทุกๆคนอะนะคะ เราได้อ่านเราตกใจ แล้วเราก็เลยแชร์ไปเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนระวังตัวไม่ประมาทเท่านั้นเอง
เห็นบอกว่าชาได้ไปปรึกษาหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนตำรวจด้วยเห็นเขียนไว้ว่าแหล่งข่าวจากเพื่อนตำรวจอะไรอย่างนี้ คือ
ค่ะใช่
มีมีการพูดคุยว่าเอ้ยเหตุการณ์มันมีขึ้นจริงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ที่ค่อนข้างมาจาก insight อะเนาะอะฮะเราก็เลยเลยก็เราก็เลยโพสต์ไป คือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็อยากช่วยคนที่โดนอุ้ม และเตือนประชาชนที่ที่ใช้ชีวิตแบบไม่ระมัดระวังอะไรเงี้ยค่ะ
ที่บอกว่า
ขออนุญาตอีกครั้งฮะที่ว่าได้ข้อมูลจากตำรวจนี่ได้ได้ได้ข้อมูลว่าไงฮะ
ก็คือตามที่โพสต์ไปอะค่ะ
ก็คือมีการลักพาตัว
มีการยืนยันจากทางตำรวจใช่ไหมคะ
ตามที่โพสต์ไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ
คือตำรวจคนนั้นยืนยันกับคุณน้ำชาใช่ไหมฮะว่ามีการลักพาตัวและคุณน้ำชาก็เอามาโพสต์
ประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะ แต่แต่พอได้อ่านข่าวที่ที่นำมากระพือต่อหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ แล้วก็มาจากเอ่อทางสอนออะไรใดๆด้วยว่าจริงๆอ่ะคนที่โดนอุ้มเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นข้อความคือ ชาไม่รู้นะ หรืออันที่ชาโพสต์เป็นอีกคดีหนึ่งชาก็ไม่รู้ คือชาเป็นแค่ประชาชนที่นำมาโพสต์ต่อเพื่อเตือนทุกๆคน เรื่องนี้ชาไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ไม่ได้มีการ ชามีแต่อยากคือหวังดีกับประชาชนทุกคนเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งชาจะ
ความหวังดีของคุณน้ำชาเนี่ยฮะในในในนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณน้ำชาทราบไหมฮะว่าวิธีการของการทำงานตำรวจแล้วเนี่ยหากมีการโพสต์ข้อมูลในเรื่องของการลักพาตัวไปเนี่ยจะทำให้ผู้เสียหายเนี่ยถึงถึงเสียชีวิตหรือว่าถึงมีมีอันตรายได้ตรงนี้คุณคุณน้ำชาพอจะทราบข้อมูลตรงจุดนี้ไหมฮะ
อืมชาไม่ได้ทราบค่ะ แต่ว่าชาแค่โพสต์เพื่อ เพื่อเตือนทุกๆคน ต่อให้ชาโพสต์หรือไม่โพสต์ ชาไม่โพสต์ ก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับเหยื่อ หรือถ้าชาโพสต์ก็ไม่รู้อีกเช่นกัน เขาอาจจะปล่อยเลยก็ได้ คือทุกอย่างมันเป็น มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ
แต่ถือว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงไหมในการโพสต์ข้อมูลระดับเนี้ย
ชาเนี่ยเสี่ยง
ใช่มันเสี่ยงไหมล่ะเสี่ยงใน
<laughs> นี่ยังนอยยังหลอนอยู่เลยเนี่ย
เออมันมันเสี่ยงไหมกับการที่คุณน้ำชาโพสต์ออกไปถือว่ามันเป็นข้อมูลระดับ top secret เลยในการลักพาตัวเนี้ย
อืมคนที่เสี่ยงไหมก็คือชาปะเพราะชาเป็นคนออกหน้าทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เสี่ยงฮะเสี่ยงในเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยฮะ
แต่ชามา มันเสี่ยงค่ะใช่ มันเสี่ยงแต่ชามองว่า ชาขอออกไปเตือน คนดีกว่าเพราะทุกวันนี้ชาเชื่อว่ามีข่าวเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ในสังคมเยอะมากแบบที่ไม่เป็นข่าวแบบที่คนหายตัวไปโดยที่ไม่มีเหตุผลหรืออะไรเหล่านี้ซึ่งอันเนี้ย มันไม่มีใครกล้าออกมาพูดแล้วชาก็ทราบสาเหตุว่าทำไมถึงไม่กล้าออกมาพูดชาก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยชาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่เป็นหูเป็นตาให้กับทุกคนแล้วก็เออเป็นคนของสาธารณะที่น่าจะช่วยอะไรได้บ้างอะค่ะใช่
ตอนตอนนี้ค่ะคุณน้ำชาคือแปลว่าข้อมูลที่คุณน้ำชาโพสต์เนี่ยตัวเราเองก็คิดว่ามันไม่ใช่คดีเดียวกันกับที่ตำรวจเขามีการแจ้งมาใช่ไหมคะว่าเป็นการลักพาตัวนักธุรกิจชาวจีน ของเรานี่คือเราคิดว่าเป็นคนละคดีกันใช่ไหมคะ
ชาไม่ทราบค่ะชาเป็นแค่ประชาชนที่นำออกมาโพสต์เพื่อเตือนทุกคนเท่านั้นเอง
อย่าง
ชาไม่ทราบว่ามันมีคดีไหมค่ะ
อย่างตอนที่เรา recheck กับเพื่อนตำรวจเนี่ยเราได้นำข้อความที่ article นั้นไปให้เขาดูไหมว่า detail มันเป็นแบบนี้นะแล้ว recheck ก็ปรากฏว่าเออเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ย
ก็ก็ใช่ตามนั้นก็เรื่องจริงก็คือคนโดนอุ้มถูกไหมคะ
อืม
มันก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง อ่าฮะแต่ว่าอะไรที่มันบิดเบือนหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ อันนี้ชาขอให้เป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วกันว่ามันว่ามันยังไงค่ะ
เอาจริงๆพี่ชากลัวแบบว่าทางตำรวจเขามีการแบบดำเนินคดีกลับอะไรอย่างนี้ไหมคะว่าเออทำมันข้อมูลมันบิดเบือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเท็จ
อืม อืม จะพูดว่าอะไรอะ ออกมาเตือน ก็ถือว่าชาว่าชาได้ช่วยแล้วได้ช่วยทุกคนทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้พี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยที่แบบออกไปเดินตามถนนหรือใครก็แล้วแต่ชาถือว่าชาได้ทำหน้าที่ของชาแต่ว่าถ้าจะไป ทำให้ฝั่งอื่นฝั่งใดที่เดือดร้อนหรืออะไรชาก็ขออภัยด้วยค่ะชาไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าที่ชาทำเพราะว่าเจตนาดีทั้งนั้นก็คือต้องการออกมาเตือนประชาชนเท่านั้นเอง ค่ะ
ก็จริงๆก็คือหวังดีแหละเนาะ
ใช่ค่ะใช่คือเราไม่ได้เป็นคนที่ คือชารู้สึกว่าพอชาได้ข่าวนี้มาเหมือนชาเป็นผู้ยืนดูให้เขาโดนอุ้มไปแล้วไม่ออกไปแจ้งความหรือไปบอกต่อให้คนอื่นระวังแต่พอชาเห็นปุ๊บชาต้องการให้เขาได้รับความช่วยเหลืออันนี้คือสิ่งที่ชาพอ คือพอรู้ปุ๊บทำปั๊บอะมันไม่เป็นอะไรมันโดนอุ้มนะขนาดนั้นแล้วมันต้องมานั่งรออีกไหมอะเราต้องผ่านมากี่วันเราต้องรอให้เขาแบบเสียชีวิตไปเลยเหรอหรือต้องการจะต้องมีเหยื่อรายต่อไปที่เกิดขึ้นเหรอต้องรออีกกี่วัน ต้องต้องมันต้องอีกกี่วันนะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ได้คุยกับเพื่อนตำรวจคนนั้นบางอย่างว่าเป็นมันข้อมูลมันบิดเบือนได้คุยยังไง
ก็มีการคุยค่ะ ก็มีการคุยใช่ แต่บิดเบือนไหมอันนี้ก็ต้องเอามาจากแหล่งข่าวที่ที่
ที่เป็นตำรวจ
ที่ชาเอามาอีกทีหนึ่ง ซึ่งนั้นเป็น article ที่มีอยู่จริง แต่วันนี้พอเปิดไปก็คือโดนโดนบล็อกไปแล้ว article นั้นโดนบล็อกไปแล้ว ที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดอะค่ะ
ชาว่ามันเรื่องนี้มันแปลกๆนะทำไมแบบอันนั้นมันถึงโดนบล็อกไปหรือว่าอยู่ๆก็ออกมาบอกว่าเออเราอาจจะตำรวจก็แถลงบอกเราอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
ชาไม่ทราบชาขอไม่ออกความเห็นดีกว่า
เพราะตอนนี้ตำรวจระบุเลยว่าคุณน้ำชาเข้าใจคลาดเคลื่อนในข้อมูลที่ออกมาโพสต์และตรงนี้มันเหมือนกับว่าเจตนาคุณน้ำชาดีแต่เพียงแต่ว่าตรงนี้เราเราจะแสดงความคิดเห็นยังไงฮะ
อืม อย่างที่ชาบอกว่ามันอาจจะมีอีกคดีก็ได้ที่เรายังไม่รู้ แต่มันเป็นสิ่งที่ชาเอามาจาก article ที่ฝรั่งเขาเขียนกันค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ชาคะอย่างแหล่ง
ก็คือเราก็ยืนยันว่าข้อมูลตรงนี้เราได้รับมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ
เป็นแหล่งข่าวที่ฝรั่งเขาเขียนก่อนที่จะมาลงข่าวในเมืองแบบคนไทยมาเขียนกันเอง เพราะว่าข่าวนี้มันมันพาดพิงถึงชาวต่างชาติถูกไหมคะ
แต่ทำไมถึงได้ให้น้ำหนักฝรั่งนักหนาล่ะในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ในเมืองไทย
ทำไมล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือฝรั่งก็คือคนคนหนึ่งที่โดนอุ้มไป มันมันเป็นเรื่องที่น่า concern
เราต้องมีการตรวจสอบหรือเช็คข้อมูลให้มันถ้วนถี่ก่อนไหมในการที่จะโพสต์แต่ละครั้ง
ก็ก็มีนะคะ แต่ถึงยังไงนะ สิ่งที่ชาโพสต์ไปอ่ะมันประชาชนมีแต่ได้กับได้ เขาได้ระมัดระวังตัวมากขึ้น ต่อให้จะบิดเบือนหรือจะไม่บิดเบือน แต่สิ่งที่ชาโพสต์ไปคือ เป็นการเตือนให้ทุกคนระวังอ่ะ เหมือนเตือนให้เขาแบบอย่าหกล้มก่อนที่เขาจะหกล้มอ่ะ ซึ่งมันมีแต่ผลดี และสิ่งที่ชาได้คือชาเสี่ยงด้วยซ้ำที่ชามาอยู่ที่นี่นะตอนนี้ แต่ชารู้สึกว่าคือชาเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้กับทุกคน เท่านั้นเองค่ะ
จริงๆเราได้ recheck กับการ์ดของคอนโดนั้นไหมครับว่ามันมีการอุ้มผู้หญิงคนนั้นจริงไหมครับ
ไม่ขนาดนั้นค่ะ เพราะชาก็มี ชาก็คือชาชาไม่ใช่ตำรวจนะเนาะที่ต้องมานั่งแบบโอ้โหต้องไปสืบสวนสอบสวนฉันไม่ใช่หน้าที่นั้นนั่นคือหน้าที่ที่เกินประชาชนอย่างชา
อืมเข้าใจครับผม
มันมันคงไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น
แสดงว่าข้อความย่อหน้าแรกเราแปลมาจากภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ไหมครับที่บอกว่าการ์ดคอนโดนั้น
ใช่ค่ะ แปลมาจากภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะใช่
อืม
เว็บเว็บไซต์นั้นมันเป็นเว็บไซต์ประมาณไหนอะไรยังไงครับที่เอาข้อมูลมา
เป็นเว็บที่ฝรั่งเขียนกันนะคะ ใช่ชาขอไม่เอ่ยชื่อ
แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาแบบเหมือนเขาโดนลบออกไปแล้ว
อย่างลักษณะของเว็บไซต์นี้คือเป็นแบบ community ที่แบบแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้น
ประมาณนั้นเป็นกลุ่มแบบนักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วอย่างพอเราโพสต์ไปแล้วมันเกิดที่ทองหล่อเราได้โทรไปเช็คที่ทองหล่อก่อนไหมครับก่อนที่เราจะโพสต์สอนอทองหล่อครับ
ฉันไม่ได้เช็คค่ะ ก็อย่างถึงบอกฉันไม่ได้ต้องการที่จะขุดคุยหรือว่าฉันไม่ได้มีเวลาโละมาหนึ่งวันแล้วมานั่งสืบสวนสอบสวนฉันไม่ใช่แบบว่าโคนันอะไรเงี้ย คือชาชาก็มีอะไรต้องทำเหมือนกัน แต่สิ่งที่ชาทำได้นะตอนนั้นคือเตือนทุกคนในเวที่ชาทำได้ ค่ะ
กรณีนี้จะถือว่าเป็นบทเรียนของเราไหมคะในเรื่องของการแชร์ข้อมูลต่างๆแชร์ข่าวสารต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนี้จะมีการ recheck อะไรมากกว่าเดิมไหมอะคะ
Recheck ก็ต้อง recheck อะค่ะ แต่ชาว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องด่วนที่ชาต้องโพสต์ไปเตือน ต่อให้จะบิดเบือนเล็กน้อย แต่โอเคถ้าไม่ใช่มีเขาข้อมูลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นี่มันคือโดนอุ้มจริงๆ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ฉันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าว่างแล้วมานั่งแบบปั้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้พี่ชาต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นไหมคะเห็นบอกว่าตัวเองก็เสี่ยงเหมือนกันที่ออกมาโพสต์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างเหมือนกัน ก็ ก็ ก็มีความ มีความหลอนเหมือนกัน อย่างที่ทุกคนอ่านจากชาก็หลอน แต่ชาหลอนกว่านะ เพราะชาเป็น ชาออกหน้าเต็มๆอะ
อืมอืม
ค่ะ
ต้องมีการแบบเพิ่มการ์ดอะไรอย่างงี้ไหมระวังตัวเองอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม อาจจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นค่ะ แค่อันนี้เบสิกไม่ว่าชาหรือทุกคนที่ดูอยู่ก็คือแค่อย่าไปไหนมาไหนคนเดียว
อืม
เออไม่ว่าจะกลางคืนหรือกลางวันก็ต้องระวังตัวไปที่ที่มีคนพลุกพล่านดีกว่าแบบไปอยู่ที่ที่แบบ เออไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ทั้งชาและทั้งทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ค่ะ
อย่างนี้ทางตำรวจได้ทางตำรวจได้ติดต่อมายังครับผม
อืมไม่ได้คุยลงรายละเอียดอะค่ะใช่
แต่มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนทองหล่อนี่ติดต่อหาพี่ชาแล้วใช่ไหมคะ
อ่าค่ะแต่ไม่ได้ลงรายละเอียด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาจะบอกว่าก็เอ่ออย่างทางพี่ๆตำรวจเขาก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ฉันไม่อยากให้มีใครไปแบบว่าเอ่อคอมเมนต์ลบๆเกี่ยวกับเขา คือเขาก็ทำหน้าที่ที่เขาทำได้ดีที่สุด และชาก็เป็นประชาชนที่ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้กับประชาชนทุกคน บวกถึงเป็นคนสาธารณะด้วย ซึ่งทุกคนปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีที่สุด เพราะฉะนั้นไม่อยากให้มีการเอ่อไม่อยากให้มีการคอมเมนต์อะไรที่แรงหรือลบกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะ
เอาจริงๆเขาติดต่อมา
แล้วเราแล้วเราต้องเข้าไปชี้แจงไหมอ่ะชาน้ำชาต้องเข้าไปชี้แจงกับตำรวจไหมว่าเราโพสต์ด้วยสาเหตุอะไรยังไงเพราะว่าใน
เจตนา
วันนี้เขาแถลงเขาบอกว่าอยากให้เราเข้ามาชี้แจงว่าโพสต์ความจำนงเพราะอะไรอย่างเงี้ย
เรามีเจตนาดีในการโพสต์นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สร้างความแบบแตกตื่นอะไร
อืม
ชาขอพูดตรงนี้เลยละ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะได้
กัน <laughs> ค่ะ ที่ชานั่งอยู่ตรงเนี้ย ก็เท่านั้นเองจริงๆมันไม่ได้มีอะไร แค่ชาโพสต์เตือนให้ทุกคนระวัง แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเป็นช่วยเป็นหูเป็นตาให้ชาหรือให้กับประชาชนทุกคนหลังจากนี้ด้วยนอกจากตัวชาเอง ถ้าเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ หรืออะไรที่ต้องระวังอะค่ะ ก็เท่านั้นค่ะ
ตำรวจก็มาบอกข้อมูลคุณน้ำชาในฐานะอะไรฮะเป็นเพื่อนหรือยังไง
ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนกันแล้วเขาโกรธไหมกับการที่คุณน้ำชาไปโพสต์ข้อมูลที่เขาออกมาบอก
ค่ะ เขาทำไมเขาต้องโกรธชาคะ
เขายินดีให้คุณน้ำชาโพสต์ใช่ไหม
ค่ะ เขาก็ก็เขาก็บอกว่าดีแล้วให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ถือว่าเราเป็นหนึ่งกระบอกเสียง
เป็นหนึ่งกระบอกเสียงเท่านั้นเองค่ะไม่ได้มีอะไรค่ะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนทองหล่อที่ติดต่อพี่ชามาไม่ได้แบบว่าจะเชิญตัวหรือว่าอะไรแค่คุยเฉยๆใช่ไหมคะเชิงบวกเชิงลบคะตอนที่โทรมา
อ่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดค่ะ ค่ะ
โอเคไหม
เหมือน เหมือนเรื่องมันอาจจะเอฟเฟกต์ไปแบบหลายๆแง่มุมอะไรเงี้ยเราอยากจะแบบขอโทษถึงใครไหมหรือแบบพูดถึงความคิดของเราต่อกรณีที่เกิดขึ้นตอนนั้น
อืม เอ่อ ก็อยากฝากให้ ทุกๆคนระมัดระวัง แล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับ ประชาชนรอบข้างครอบครัวเพื่อนคนรักทุกคน ก็ ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงไว้แล้วกันค่ะอะไรที่เตือนได้ก็คือเตือน ค่ะ
โอเคเนาะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ชา
ขอบคุณค่ะ
จ้า